สวัสดีครับวันนี้ผมจะเล่นว่าวนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะครับ
เอาแกะให้ดูแกะให้ดูเอาถือไป นี่ระวังรถหน่อย โอ
ว่าวให้ญ่สุดแล้วนะครับ
โอ้เอาเธอ เดี๋ยว
โอ้ยว่าวปีบนะครับว่าวปีบทำกับว่าวผ้าร่มนะครับ
กูมากูมา หางานอายเนี่ย
ไปดิ อ่านี่เดี๋ยว
ดูนะครับ
เอาโชว์เอาโชว์เอาโชว์ นี่ นี่
ใหญ่มากเลยนะครับ
ท่านไม่รอดอย่างนั้น
เชือกมา
เดี๋ยวผมจะมาเล่นแล้วนะครับ
แล้วไหนคุณว่าฮะ
เอาไป
เอาเลยท่าน
ยื่นไปไอ้นั่นยื่นไปไอ้นั่น
เอาไปพ้นพ้นไป
ว่า
ไหวไหมอ่ะเอาถือ
ไว้ลง
ไปไปโยนไปนู่น
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เราอยู่นี่ ว่าไปนู่น
ลมไปทางนู้นเหรอ
เออ
วิ่งไปเลย
นู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น หันหัวทางไหน
ทางนี้
เออ ไปอีกไปอีกไปอีก
โอ้โหว้าวหนักมากมึง
โอ้ย
เดี๋ยวก็ก็ขึ้นยื่นวิ่งมาแพ้เลยนะ
อย่าเพิ่งล้ม ไปอีกไปอีกเร็ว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 ลงมาเร็วเร็วไปอีก
วิ่งเลย
เอาละนี่คนเล่นอยู่นี่ เอาพอแล้วไปเลย เฮ้ย ไปแล้ว โอ้โหเสียง เฮ้ยเฮ้ยหนักไหวไหมไหวไหม
ไปครับ
โอ้โหโดน ปล่อยเชือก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 เอ้ยหลบหลบถนนทางนี้หน่อยรถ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 มารถมา ปล่อยปล่อยปล่อยเชือกอีกปล่อยเชือกอีก ปล่อยเชือกหน่อย ระวังรถระวังรถ